สวัสดีเพื่อนๆชาว MR.Kai ทุกคนผมแล้วก็สวัสดีแฟนคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผมช่อง MR.Kai เนี่ยก็หายไปแบบว่า2อาทิตย์แล้วครับผมวันนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมก็โหรู้สึกแบบดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาทำคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับผม ก็ก่อนจะทำคลิปไปเนี่ยก็ประมาณ 5-6 วันที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยก็ได้มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยคลิปต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรเกี่ยวกับช่อง MR.Kai ดีนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำเกี่ยวกับการ์ตูนร่างออกมาเยอะนะก็มีแฟนๆเนี่ยโอ้โหทักแชทกันมาถามมากๆว่าอยากให้ผมเนี่ยทำเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะของญี่ปุ่นบ้างนะครับผมว่าเฮ้ยในช่วงเดือนเมษายนนะครับผมกับช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีการ์ตูนอนิเมะเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยน่าดูบ้างนะครับผมโอ้โหแบบพูดกันมาเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยทำให้ผมหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ทำขึ้นมาแล้วครับผมวันนี้เราก็จะมานะครับแนะนำนะครับการ์ตูนอนิเมะ6เรื่อง6รสชาติด้วยกันนะครับที่จะมีฉายนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับถึงเดือนพฤษภาคมนะครับที่เป็นเรื่องใหม่ทั้งหมด6เรื่องนะครับผมถ้าเพื่อนอยากรู้แล้วเนี่ยก็ก่อนอื่นนะครับพ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามช่อง MR.Kai ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยนะครับแล้วมีเรื่องอะไรทั้ง6เรื่องเนี่ยไปดูกันเลยครับผมไปเลยเรื่องแรกนะครับผมก็เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า BB Wing Golf Girl Story นะครับเรื่องนี้เนี่ย BB Wing Golf Girl Story นะครับผมเป็นซีรีส์ Original TV Animation ของญี่ปุ่นเกี่ยวกับกอล์ฟนะครับผมผลิตโดย Bandai Namco Pictures นะฮะและกำกับโดยนะฮะอินางากินะฮะทาคายุกินะฮะซีรีส์เริ่มฉายครั้งแรกเนี่ยในเดือนเมษายนปี 2022 นั่นเองนะครับนาเฟสนะครับผมประเทศแห่งหนึ่งในยุโรปนะมีอีฟนะครับซึ่งมีฝีมือในการเล่นกอล์ฟในระดับอัจฉริยะนั้นใช้เวลาในการแต่ละวันเนี่ยในการแข่งขันกอล์ฟนะเพื่อเดิมพันเพื่อเลี้ยงชีพวันหนึ่งเธอได้พบกับอามาวชิอาโออินะครับผมนักกอล์ฟระดับแนวหน้าและเป็นลูกสาวของบริษัทใหญ่นะอัจฉริยะทั้งสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่โดนใจแต่ละฝ่ายก็คือการตีลูกกอล์ฟนั่นเองนะครับผมในเรื่องเนี่ยก็จะมีอีฟมันที่เป็นตัวละครหลักนะครับกับอามาวชิอาโออินะครับผมซีรีส์เรื่องนี้ก็ฉายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับกอล์ฟนะใครชื่นชอบกอล์ฟเนี่ยก็หาดูได้เลยนะครับผมเรื่องต่อมาครับเรื่องที่2มีชื่อว่าชีวิตใหม่ที่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะครับผม เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์สไตล์ novel ญี่ปุ่นนะเขียนโดยเมลจินคาโต้นะฮะและวาดภาพประกอบโดยซาโอะมิซุโนะนะครับเริ่มเผยแพร่ออนไลน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2560 แล้วทางเว็บไซต์เผยแพร่นิยายโดยผู้ใช้โซเซสึกะนินาโร่นะครับภายหลังเนี่ยสำนักพิมพ์ฟูจิมิโชโบะเนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์ตีพิมพ์เป็นหนังสือในเครือฟูจิมิแฟนตาเซียปุงโกะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2561 ปัจจุบันวางจำหน่ายถึงเล่มที่ 9 นะฮะแต่ตายโนเวลมีลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยโดยสำนักพิมพ์ฟินิกซ์นั่นเอง ได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะ วาดภาพโดยมิซุโฮะโคโบบะนะฮะตีพิมพ์ในนิตยสารบิ๊กกังกังรายเดือน นิตยสารแนวมังงะเซนังของ Square Enix และรวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือการ์ตูนรวมเล่มถึงเล่มที่ 5 ได้รับการดัดแปลงนะครับเป็นอนิเมะสร้างโดยสตูดิโอซิลเวอร์ลิงนะฮะและเบรดเริ่มออกอากาศในเดือนเมษายนปี 2565 นั่นเองนะครับผม เรื่องย่อของชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงาเนี่ยก็มีอยู่ว่าวาดวาโทสเนี่ยจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์และยังมีชีวิตอยู่ในเทพนิยาย ตัวของเขาเนี่ยซึ่งอายุขัยในฐานะราชานั้นหลงใหลในชีวิตธรรมดาธรรมดาเพราะตัวเขาต้องโดดเดี่ยวจากความแข็งแกร่งหลายพันปีให้หลังเนี่ยเขาจึงได้เกิดใหม่บนโลกในฐานะอาร์ตเมทิเออร์นะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านทว่าในอนาคตที่เกิดใหม่นั้นอารยธรรมเวทมนต์ได้เสื่อมถอย ตัวเวทมนต์เองก็อ่อนแอลง อาร์ตเข้าเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ด้วยกันกับอิริน่าซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กและเป็นเพื่อนคนแรก แต่ไม่ว่าจะปฏิเสธและกลายเป็นคนพิเศษสักแค่ไหนก็ไม่อาจปิดบังนะครับที่พลังของเขาเนี่ยอยู่นอกเหนือมาตรฐาน มีผู้ที่เคารพยำเกรงเขา และผู้ที่พยายามเข้ามาเขาแบบไม่ขาดสายอีกทั้งเผ่ามารที่เคยทำให้โลกตกอยู่ในความหวาดผวา เมื่อในอดีตก็เริ่มเคลื่อนไหวลับๆนะฮะอดีตจอมมารจะสามารถมีชีวิตแบบธรรมดาและสงบสุขได้หรือไม่นะฮะเรื่องราวนะฮะแฟนตาซีสุดห้าวหาญในโรงเรียนสุดขั้วเนี่ยและสุดปั่นป่วนเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นนะครับผมก็รอติดตามนะครับผมในชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานั่นเองนะครับผมต่อมาครับเรื่องที่3ก็คือยูกิโอโกรันนะครับผมซีรีส์อนิเมะ spin-off นะครับเรื่องใหม่ของยูกิโอนะครับผมเตรียมฉายที่ญี่ปุ่นในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ฉายไปแล้วนะครับผม โดยยูกิโอโกรันเนี่ยเป็นซีรีส์อนิเมะ spin-off เรื่องใหม่ลำดับที่ 7 ผลงานกำกับของโนบุฮิโร่คอนโดนะมีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นนะครับทางเครือข่ายทีวีโตโฮนะในเดือนเมษายนที่มาเนี่ยนะฮะที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่ตัวเอกของอนิเมะเนี่ยเป็นเอเลี่ยนต่างดาวอีกด้วยนะครับผมเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าพี่น้องฝาแฝดโอโดยูฮิเนี่ยกับโอโดยูอามุเนี่ยที่อาศัยอยู่ในเมืองรอบบะนะฮะนั้นเป็นนักเรียนประถมที่บริหาร UTS บริษัทกำจัดเอเลี่ยนที่น่าสงสัยนะการค้นหามนุษย์ต่างดาวด้วยเครื่องมือที่ยูฮิประดิษฐ์นั้นเป็นแต่ละวันที่เหน็ดเหนื่อยอย่างสูญเปล่าใช่แล้วฮะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาถึงนะนั่นก็คือยูฮิกับยูอามุเนี่ยพบยานอวกาศของจริงใน Mystery Circle นะฮะที่เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆเลยทั้งสองก็ก้าวเท้าเข้าไปในยานอวกาศที่น่าสะพรึงได้พบกับยูดิอาร์ตนะมนุษย์ต่างดาวที่มาจากหมู่ดาวเบเกอร์ซึ่งอยู่ไกลโพ้นบนยานลำนั้นยูดิอาร์ตเนี่ยตามหารัฐดูเอลนะฮะที่เชื่อว่าจะชี้นำพวกพ้องที่ถูกขับไล่จากหมู่ดาวบ้านเกิดเนี่ยมาถึงโลก แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไรนะฮะเมื่อช่วยยูดิอาร์ที่เป็นมือใหม่เนี่ยยูฮิจึงลงแข่งรัฐดูเอลด้วยเหตุนี้นะฮะการแลกเปลี่ยนระหว่างดวงดาวครั้งแรกเกิดขึ้นโดยเด็กประถมและเอเลี่ยนจึงเป็นการรัฐดูเอลนั่นเอง ตอนนี้นะครับผมนักรบอวกาศคนหนึ่งที่มาจากสุดฟากของกาแล็กซี่เนี่ยอันไกลโพ้นเขาจะเข้าสู่โหมดสมรภูมิครั้งใหม่ที่เรียกว่ารัฐดูเอลนะฮะ ก็สงครามเอเลี่ยนกับมนุษย์จะเป็นยังไงก็ต้องไปรอนะครับติดตามชมใน ซีรีส์แอนิเมชันนะครับยูดิโอโกรันนะครับผมต่อมาครับอนิเมะเรื่องที่ 4 แล้วนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Death Trap Light Grade Escape นะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นอนิเมะแนวไซไฟที่มนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันในกำแพงที่ต้องการหนีจากการควบคุมของ AI นะครับซึ่งโลกนะครับของ Death Trap Light เนี่ยก็คือยุคอนาคตอันไกลโพ้นนะครับที่ประชากรเนี่ยโลกเนี่ยมาถึงจุดสูงสุดและพลิกกลับมายังแนวโน้มนะที่ลดลงด้วยมนุษยชาติเนี่ยสร้าง AI ขึ้นมานะฮะที่ดูแลระบบนิเวศนะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเผ่าพันธุ์นะฮะและดำเนินการทดลองนะฮะการกระจายความหลากหลายของมนุษย์ได้สร้างนะครับมนุษย์ต่างๆนะครับจากการดัดแปลงพฤติกรรมอาทิเช่นมนุษย์ธรรมดามนุษย์สัตว์เผ่ามารและต่างๆนะฮะเมืองต่างๆที่เรียกว่าคลัสเตอร์ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยกำแพงคลัสเตอร์เนี่ยที่มีอยู่มากมายนั้นมีวัฒนธรรมเฉพาะของตัวเองนะและมีมนุษย์ที่มีความเหมาะสมที่อยู่ในอาศัยแหล่งนั้นนะครับผมและเพื่อไม่ให้เกิดความล่มสลายนะฮะจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตภายใต้การควบคุมของ AI ตลอดเวลาเรื่องราวต่างๆจะถูกเล่าผ่านทีวีแอนิเมชันเกมสมาร์ทโฟนนะครับและภาพยนตร์โดยมีฉากดำเนินเรื่องนะฮะที่เป็นโตเกียวที่ถูกดัดแปลงอย่างสุดขั้วเลยนะครับผมเรื่องย่อคร่าวๆนะก็มีอยู่ว่าอนาคตอันไกลโพ้นนะฮะมนุษย์ไม่ได้มีลักษณะอย่างที่เคยเป็นมาแต่มีลักษณะที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเช่นมนุษย์สัตว์ไซบอร์กเผ่ามารเมืองโตเกียวนั้นกลายเป็นคลัสเตอร์เขตจำนวนมากที่ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงสูงซึ่งควบคุมโดย AI ยกเลิกการสัญจรไปอย่างอิสระและพัฒนาวัฒนธรรมสามัญสำนึกเฉพาะของแต่ละเขตขึ้นมา ผู้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในตามสามัญสำนึกของคลัสเตอร์ที่ตัวเองเกิดแต่แล้วก็มีผู้ที่ไม่อาจปรับตัวให้เข้ากับคลัสเตอร์ของตัวเองปรากฏตัวขึ้นมีคนที่หาเลี้ยงชีพด้วยการพาผู้คนที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยหนีไปยังคลัสเตอร์อื่นเหล่าคนที่รับคำไหว้วานจากพวกเขาที่อยากหนีและใช้ทุกวิถีทางหลอก AI เพื่อโยกย้ายไปมาระหว่างคลัสเตอร์ที่เดิมและไม่สามารถทำได้นะครับผมนักหลบหนีเนี่ยก็ต้องมีความคิดว่าหนีหนีหนีแล้วก็หนีเท่านั้นนะครับผมนี่คือเรื่องราวของนักหลบหนีทั้ง5คนที่ช่วยเหลือผู้ที่อยากหนีจากคลัสเตอร์เองครับผมเรื่องราวจะสนุกแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็ต้องไปหาดูนะครับกับ Death Trap Like Gate Escape นะครับผมต่อมาเรื่องที่5กันแล้วครับผมเรื่องที่5เนี่ยเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเป็นซีรีส์สไตล์ novel ญี่ปุ่นนะฮะเขียนโดยเองกิฮาการิและวาดภาพโดยนะฮะเคทนะครับผมเริ่มเผยแพร่ออนไลน์ในทางเว็บไซต์นิยายออนไลน์ของผู้ใช้เนี่ยโซเซสึกะนินาโร่นะครับในเดือนตุลาคมนะครับปี 2557 นะครับภายใต้สำนักพิมพ์นะฮะ Overlap นะฮะได้รับลิขสิทธิ์ตีพิมพ์เป็นหนังสือสไตล์ novel ในเครือข่าย Overlap Novel นะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับปี 2558 แล้วปัจจุบันวางจำหน่ายนะฮะถึงเล่มที่ 9 นะครับได้รับการดัดแปลงเป็นมังงะวาดภาพโดยอาการิตาวันโนะนะเริ่มเผยแพร่ออนไลน์ทางเว็บไซต์นะฮะคอมิกกาโดเนี่ยของสำนักพิมพ์นะฮะ Overlap ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 แล้วนะและรวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือการ์ตูนรวมนะครับถึงเล่มที่ 9 ทั้งสไตล์นะฮะ novel และมังงะมีลิขสิทธิ์ในประเทศไทยในสำนักพิมพ์ First Page Pro นะฮะได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะโทรทัศน์เนี่ยเริ่มออกอากาศนะครับเดือนเมษายนปี 65 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องย่อนะครับของบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเนี่ยก็มีอยู่ว่าเมื่อตื่นขึ้นมานะครับอาร์ก็พบว่าตัวเองเนี่ยนั้นถูกส่งออกไปยังต่างโลกด้วยรูปร่างหน้าตาของตัวละครเกมที่ตัวเองเนี่ยใช้ในเกมผมลักษณะของเขาคืออัศวินโครงกระดูกที่ตัวทั้งตัวเนี่ยเป็นกระดูกกับชุดเกราะถ้าความแตกเรื่องรูปร่างแล้วก็นะฮะมีแคลนะฮะจะเข้าใจผิดว่าเป็น monster นะแล้วตกเป็นเป้าของการปราบปรามแน่นอนนะครับผมอาร์คเนี่ยจึงตัดสินใจใช้ชีวิตในฐานะทหารรับจ้างเพื่อไม่ให้สะดุดตาแต่ทว่านะฮะเขาไม่ใช่คนที่จะปล่อยปละละเลยเรื่องชั่วร้ายที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขาได้นะครับเรื่องราวแฟนตาซีต่างที่ว่าด้วยในการทำให้โลกได้ดีขึ้นโดยไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นอัศวินโคกระดูกเนี่ยก็มาให้ทุกคนดูนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยอยากดูนะครับก็ลองหา search ดูนะครับผม ต่อมาครับผมเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับผมคือเรื่องที่6แล้ว นั่นก็คือมีชื่อเรื่องว่าโทโมดาจิเกมมิตรภาพนะครับผมซึ่งโทโมดาจิเกมมิตรภาพเนี่ยครับผมเป็นซีรีส์มังงะญี่ปุ่นนะสร้างแนวคิดของเรื่องโดยมิโกโตะยามางูจินะครับผมเขียนเรื่องและวาดภาพโดยนะฮะยูกิซาโตะนะฮะตีพิมพ์ในนิตยสารนะฮะแป๊บซันสึโนเน็กแมกกาซีนนะครับผมของสำนักพิมพ์นะโคดันสะตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2556 แล้วนะฮะได้รับการดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์เนี่ยและภาพยนตร์ live action เนี่ย2เรื่องนะฉายในปี 2560 นะแล้วก็ได้รับนะฮะการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะโทรทัศน์สตูดิโอโอกูรุโตะนะฮะมีกำหนดออกอากาศเนี่ยคือเดือนเมษายนที่ผ่านมาปี 65 นะเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าคาตากิริยูอิจิเนี่ยนักเรียนม.ปลายได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเรียบง่ายและอิ่มเอมไปด้วยนะฮะกับเพื่อนนะอย่างมิคาสะเทนจิซาวารากิซิโฮะนะฮะชิบะมาโคโตะและโคโคโรกิยูโตรินะฮะซึ่งเป็นเพื่อนๆของเขาเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยคือมีเงินเนี่ยค่าเดินทางเนี่ยหายไป2ล้านเยนนะฮะซึ่งรวบรวมจากชั้นเรียนของเพื่อนๆเนี่ยถูกขโมยไปและเพื่อนๆในห้องเนี่ยก็มีความสงสัยว่าต่างๆนานาเนี่ยว่าเงินหายไปไหนนะครับแต่ว่าจู่ๆเนี่ยทั้ง5คนเนี่ยก็ถูกใครบางคนในลักพาตัวไปนะฮะผู้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าของพวกยูอิจิเนี่ยซึ่งตื่นขึ้นมาในห้องที่ไม่รู้จักเนี่ยก็คือมาสคอตปริศนาที่เรียกตัวเองว่านานาบุคุงนะครับผมที่นั่นเนี่ยพวกเขาถูกแจ้งความติดหนี้ถึง20ล้านเยนนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยของยูอิจิเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับว่าเขาจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะฮะก็ต้องรอติดตามนะครับผมในเรื่องโทโมจิเกมมิตรภาพนั่นเองนะครับผม นี่คือซีรีส์แอนิเมชันนะครับทั้ง6เรื่อง6สไตล์นะครับของที่กำลังออกใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากหาดูทั้งหมดเนี่ยทั้ง6เรื่องเนี่ยก็หาได้นะฮะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมว่ามีซับไทยไหมหรือไม่มีซับไทยใครอ่านซับอังกฤษได้เนี่ยก็ลองหาดูนะครับผมบางเรื่องเนี่ยผมว่าอาจจะมีภาคไทยแล้วก็ได้นะครับผมนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะฮะทาง TV Magazine ด้วยนะครับที่ขออนุญาตนะฮะเอาข้อมูลต่างๆนะฮะของซีรีส์อนิเมะเรื่องใหม่เนี่ยเอามาเผยแพร่นะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบและรับชมกันนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างได้ว่าเฮ้ยชอบจังเลยอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะเรื่องไหนนะเกี่ยวกับการ์ตูนแปลงร่างเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างได้นะครับผมหรือว่าทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะครับผมในชื่อ Facebook ว่านายกายอภิชัยนะครับผมก็เป็นตัวหนังสือเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะผมก็พาแชทพูดคุยกันได้นะผมหรือว่าติดตามเพื่อนกันได้นะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องพิธีการผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ